ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ผมตั้งเอง ไม่รู้อะ ไม่รู้ชื่อเกม ก็เราจะมาเล่นกันนะครับ ก็เห็นคนเขาเล่นกันนะครับ ก็เลยโหลดมาแคสเล่นมั่งครับ ก็เล่นกันเลยครับ ก็มันจะมีให้เลือก P1 หรือว่าเอาสองตัวนะครับ ก็เราจะเล่นหนึ่งตัวครับ เราจะเป็นตัวฟ้านะครับ เราโดน โทษทีครับ ไม่ เออ เย้ โทษทีครับ เออ เออ นี่ นี่ โทษทีครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จะไม่มีเสียง เย้ ชนะ ก็จบแล้วครับ ผมก็จะมาแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ตั้งชื่อว่า มวยปล้ำกระโดดหัวแตกแล้วนะครับ แล้วกันนะครับ ก็แค่นี้แหละ บายบี อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้คนอื่นทั่วโลกได้ชมกันด้วยนะครับ ก็บายบี